เป็นงานสแตนเลสแท้นะคะ นี่ค่ะ หัวก็เป็นสแตนเลสนะคะ ด้านในก็เป็นสแตนเลสนะ นี่ค่ะ เป็นงานสแตนเลส มีความแข็งแรงทนทานกว่าพลาสติกแน่นอน เวลาเราบิดนี้ค่ะ มันก็ไม่งอนะคะ แล้วก็ด้ามนะคะ ก็เป็นงานสแตนเลส นี่ค่ะ สแตนเลสหมดเลยนะคะ อันนี้ด้ามจับ นี่ค่ะ ดูความเลยนะคะ ไปปั่นกับถังที่บ้านนะคะ ได้ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ดูแค่สังเกตง่ายๆก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางจากตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้นะ สิบหกเซนใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ วิธีใช้งานก็ง่ายนะคะ หัวนะคะ ตัวผ้าประกอบเข้าไปนะคะ ให้ตรงร่อง แล้วก็กดดังแกรกแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ส่วนชิ้นต่อมา ชิ้นที่สองของตัวด้าม ดันที่สุดแล้วก็ตัวนี้ล็อก เนี่ยค่ะ ดึงล็อก นะ แล้วก็ ชิ้นถัดมา ก็คือตัวนี้ ตัวด้ามชิ้นที่สองนะคะ หมุนแค่นี้เอง เนี่ยค่ะ ความยาวของเขานะคะ เวลาปรับระดับเนี่ย จากตรงนี้นะคะ จนถึงปลายสุดเนี่ย